ความเรืองรองของพระพุทธศาสนาบนราชอาณาจักรไทย ดำรงคงอยู่ด้วยสายธารแห่งพระบารมีของพระมหากษัตริย์ ประจักษ์ให้เห็นด้วยทรงดำรงพระราชสถานะเป็นพุทธมามกะ และองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ด้วยความเลื่อมใสศรัทธามาสืบเนื่องและยาวนาน ดังปรากฏให้เห็นการประกอบพระกรณียกิจด้านการศาสนาของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงเปี่ยมด้วยพระศรัทธาอย่างแรงกล้า ทรงดำรงพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน ด้วยทรงรับเป็นประธานโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ณ วัดเกศรศิลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี และโปรดให้พระธิดา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เป็นประธานคณะผู้ออกแบบ ร่วมกับคณาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยมีศิลปินแห่งชาติร่วมออกแบบและดำเนินงาน ทั้งด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม และมัณฑนศิลป์ ทรงตั้งพระทัยเกื้อหนุน เกื้อกูล เผยแผ่ และธำรงไว้ ซึ่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาของชาติ อันเป็นศรัทธาและแรงบันดาลใจแก่ศิษยานุศิษย์และประชาชน ร่วมแรงร่วมใจในการก่อสร้างรวมระยะเวลากว่า สี่ ปี จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหัศจรรย์จากความเลื่อมใสศรัทธาอันแรงกล้า เป็นดั่งแสงทองส่องแผ่นดินไทย ให้สว่างไสวด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เพื่อเป็นธรรมบูชา และอนุสรณ์สถานในพระพุทธศาสนา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงตั้งพระทัยเพื่อให้อนุสรณ์สถานของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน เป็นสถานที่สืบทอดมรดกแห่งธรรม อันเป็นหลักยึดเหนี่ยวใจให้ประชาชนได้ยึดมั่น อีกทั้งเพื่อธำรงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงสืบสานพระศาสนาด้วยพระศรัทธาที่มั่นคง ทรงยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เกิดเป็นความงดงามบนแผ่นดินธรรมของประเทศไทยอย่างมั่นคง นับเป็นพระเมตตาธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ได้พระราชทานให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อส่งเสริม สืบสาน และค้ำจุนพระบวรพุทธศาสนาให้ไพบูลย์ รุ่งเรือง อยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยสืบไป